สวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็พามาตัดบอนฝรั่งอีกจ้ะ ป่านี่อยู่นั่นริมคลอง ริมห้วยบนคลองเนาะพี่น้องจ้า ฝั่งทางก็เป็นบ้านคน ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะจ้ะ ริมคลองริมห้วยจ้ะ งามงามป่านี่นะ คนละป่ากะบ่องไปตัดตะกี้พี่น้องจ้า ตัดเนาะบัดนี้ <laughs> นี่แต่ต้นงาม ต้นงามพี่น้องจ้า งามงามจ้ะ โอ้ย ปลาตำแยพี่น้องจ้ะ ตัดไว้ งามคักพี่น้องพุ่นนะ โอ้ งามงาม อันบอนหวานฝรั่งนี่ อันก่อนสิมาตัดมาเอาไปกินนี่พี่น้องจ้า Melly Happy ศึกษามาแล้วเด้อจ้า แล้วแต่ผู้เพิ่นสิกินบ่กินก็ซ่างเด้อ สำหรับอันตัว Melly Happy นี่สิกินจ้ะ เพราะว่าศึกษามาโดนแล้วจ้ะ เพิ่นก็ว่ากินได้ เพิ่นว่าบ่มีพิษสะสม ตำราของ Melly Happy ศึกษามานะ แต่ตำราคนอื่นเพิ่นเรียนมาก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะ ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเรียนมามีพิษสะสมบ่หรือจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่น แล้วแต่ผู้เพิ่นคิดเนาะ แต่สำหรับ Melly Happy นี่กินจ้ะ ผู้ใดว่าเพิ่นว่ามีพิษสะสมก็อย่าไปเก็บนำเมลี่เด้อจ้ะเด้อ แต่ Melly Happy กินมาทุกปีทุกปีพี่น้อง เพิ่นว่ามีพิษสะสมก็อย่ากิน ก็คือจั่งผักตำลึงล่ะพี่น้องจ้า ให้เว้าเนาะ ผักตำลึงฝรั่งมีหลายสายพันธุ์แม่นบ่ล่ะ สายพันธุ์หนึ่งอีกก็ว่ามีพิษสะสม อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ว่าบ่มีพิษสะสมพี่น้อง คือกันล่ะกับอันบอนฝรั่งนี่นะ คือจั่งอันมันสิมีสองสามสายพันธุ์พุ้นเด้พี่น้อง บอนฝรั่งนี่จ้ะ บ่มีสายพันธุ์เดียวเด้พี่น้อง ศึกษาเบิ่งคักๆเด้อจ้ะ มีสองสามสายพันธุ์ตามศึกษามาเนาะ สายพันธุ์หนึ่งก็มีพิษสะสม อีกสายพันธุ์หนึ่งก็ว่าบ่มี บางตำราก็ว่ามีพิษสะสมกินได้บ่เป็นหยัง บางตำราก็ว่าบ่มีพิษสะสม ก็แล้วแต่สิเก็บสิกิน แล้วแต่ผู้สิกินเนาะ บ่ได้ว่ากันจ้า ต่างคนต่างเรียนตำรามา ตำราอาจจะบ่คือกันเรียนมาพี่น้องจ้า เว้าส่ำนี้ล่ะจ้ะ <laughs> เว้าไปหลายเพิ่นจะว่ารู้มากอีก แต่ว่าสำหรับส่วนตัวเมลี่ว่ากินแซ่บ กิน เพิ่นบ่กินก็ซ่างเพิ่น แต่ว่า Melly Happy กินจ้ะ เอาไปแกงกิน นึ่งกิน ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องจ้า งามงามพี่น้อง มันไอ้ห้วย ใกล้ห้วยนะ ห้วย ป่านี่งาม ป่านั่นงาม ป่าตะก่อนๆ แล้วแต่เพิ่นสิอันผู้เพิ่นสิกินบ่กินเนาะเพราะว่า คลิปก่อนนั่นเพิ่นเว้าว่าคนเพิ่นว่ามันมีพิษสะสมจั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิแล้วแต่ตำบางตำราเพิ่นสิเรียนมา บางตำราก็บ่คือกันพี่น้องจ้า Melly Happy ก็ว่า กินได้จ้ะ พอกินมาทุกปีตำราของเมลี่เรียนมากก็ว่าบ่เป็นหยัง แซ่บเด้พี่น้อง แซ่บจ้ะ ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะพี่น้องจ้ะ ใกล้น้ำเนาะ เอิ้นบอนฝรั่งมันก็มีภาษาเยอรมันอยู่ดอกพี่น้อง แต่เฮาเอิ้นเพิ่นบอนฝรั่งเนาะ ก็คือต้นบอนคือต้นเขียกบ้านเฮานี่แหละ งามของคุณ มีหลายหลาย แกงกะลอกกาบเพิ่นออกพี่น้องจ้า ไปลอกกาบเพิ่นออกเฮาก็แกง กินหนึ่งกินหรือเฮาสิซุปแป้งทอดก็ได้พี่น้อง แซ่บจังมันฝรั่งนี่ล่ะจ้ะออกมันหวาน มัน ก็บ่แนะนำว่าให้ผู้นั้นผู้นี้กินนำดอกพี่น้องแล้วแต่เพิ่นสิเอาไปทดลองกินเนาะซุมอยู่ เขาเจ้าอยากกินก็กินเพิ่นบ่อยากกินเพิ่นก็บ่กิน ในพันธุ์เขียวพี่น้องจ้ะ ตัดออกเลยนะ แล้วแต่ผู้เพิ่นสิอยากเก็บกินนำเพิ่นอยากเก็บก็เก็บบ่อยากเก็บก็บ่เก็บบ่ได้ว่ากันพี่น้องจ้ะ ของแซ่บอยู่กับผู้มัก แต่ลำใหญ่ๆพี่น้อง ลำสีเขียวเพิ่นสิมีสองสายพันธุ์ สีแหล่สีม่วงกับสีเขียวเนี่ยพี่น้อง ตัดเอาไปเพื่อหมู่นำ หมู่ฝรั่งผู้หนึงเพิ่นก็กินคือกันจ้ะ พ่อใหญ่อันนั้นเราก็กินคือกันกับเมียเรา เคยกินคือกันเพิ่นก็ศึกษามาคือกันเพิ่นว่าเพิ่นกินได้อยู่เพิ่น ตัดไปเพียเพิ่นนำจ้ะ ตำแย่นะพี่น้องจ้ะ โอ้ มันก็ขึ้นอีก ตัดมันก็ขึ้นอีกคือเก่า ก็ลำใหญ่ๆ โอ้ ปลาไหม อยู่ในป่าที่พี่น้องหันอยู่ข้างคลองจ้ะ อยู่ในป่าหันอยู่ข้างคลอง ลุยป่าตำแยอีกแล้ว ลำใหญ่ใหญ่ลำ โอ้ พี่น้องอย่ามองลำเพิ่น ลำใหญ่ขนาดเลย แกงลำเดียวก็อิ่ม ได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้องจ้ะ ตัดเพิ่นพี่น้องมานี่ ลมแล้วกล้องตั้งกล้องไป แต่ลำใหญ่พี่น้องจ้ะ ตัดครึ่งเลยเนาะ ตัดครึ่งก็จะเป็น จะเอากลับบ้านง่ายนะพี่น้อง หลายอยู่จ้ะ ลำใหญ่ๆพี่น้อง มีดก็บ่อยากเข้าละ เออ ได้หลายเติบพี่น้อง ก็สิแบ่งเขาเจ้านำ พวกนี้ฝรั่งหั่นล่ะ เขาเจ้าเคยเฮ็ดกินเนาะ เฮ็ดอาหารเยอรมันนั่นล่ะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องขอเว้าอีกเนี่ยจ้ะ คันคิดว่าอย่าไปเก็บตามเมลี่เด้อ คันว่ามีพิษมีหยังผักทุกสิ่งทุกอย่างอีหยังก็เด้อ อย่าเก็บตามเมลี่เด้อ เมลี่บอกไปก่อนจ้ะ เพราะว่าเมลี่ศึกษามาแล้วเมลี่จังกิน ถ้าว่าผักตัวใดว่าเมลี่เก็บผักตัวนั้นมันมีสารอันไอ้หยังก็สารพิษสะสมก็อย่าเก็บตามเมลี่เด้อจ้ะเด้อ เออ อันนี้เมลี่กินมาเก็บมาตามตำราของเมลี่ศึกษามาจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า แบ่งให้เจ้าพ่อใหญ่ฝรั่งพอดีละจ้ะ เบิดเฮาอยากเฮายังมาตัดเอาใหม่ก็ได้จ้ะ ริมคลองพี่น้อง อยู่ริมคลองจ้ะ